It's time to impress.
Nothing like cold steel on a hot day.
Follow me if you want to win.
Introducing your champion.
Let's land here.
ไปไหนดี ไป
Dropping in, hang on.
เร็วกว่านี้ เร็วกว่านี้มิตตี้ตามมา เร็วกว่านี้ ดิ่งเลย อี เอาของก่อน
เอามันเอามัน โอ้โหไม่ทันไม่ทันไม่ทัน เฮ้ยพิง
จะตายแล้วคุณ
พิงพิงพิง
อยู่ไหนวะ
นี่ไอ้เหี้ย เอาหน่อยเออ
Firing. Down to target.
ยังจะตายแล้ว
พิงระวังพิงระวัง
Confirmed kill.
เอาคุณเอาก่อน
อุ้ย
เอาก่อนเอาก่อน
มีตัวส่องสไนอยู่นะ
ยิงเลย
อยู่ไหนอยู่ไหนอยู่ไหน
เดี๋ยวนั่นน่ะทางออกไปนั่นน่ะ
นั่นนั่นนั่น พิงกระโดดไปตรงกลางอะมีกรอบม่วง
มันกระเป๋าหรือ
Let's check out this area.
อะไร
เอากระป๋องกระเป๋าอะ
<laughs> กระป๋อง
ไม่แน่ใจ ไม่แน่ใจว่ามองไม่เห็นว่ะ
กระเป๋าพี่
นี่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 
เดี๋ยวหากระสุนก่อน
Enemy spotted.
ไม่มีเลยเว้ย
ชั้นสองมีปะขึ้นไปชั้นสอง
มี energy อยู่14นัด
นี่นี่นี่มี
ผมมีอี วาเออยู่ 8 นัด
Energy ammo here. These got very little projectile drop. Let's go this way.
อยู่ไหน มุมขวาไปขวาใช่ไหม
ไปเรียบไปข้างหลังปะล่ะหรือว่าจะไป airfield เลย
มันอยู่กี่ตัวเมื่อกี้เห็นกี่ตัวตัวเดียวเอง
สามสามเลยสามสามเออเราไป
เอาแล้ว เนี่ยลงมาแล้วเนี่ย
airbase ไหม
อ้าวเหี้ยจะเข้าแล้วเนี่ย
เอา
อี ทำไมเรือเป็นถิง เหี้ย
ไปไปไป go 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 go
หลุดของไปแล้ว อะไรวะ ข้างหน้าข้างหน้า
อืม
โอ้ยเหี้ยปืนมันรุนแรงว่ะ
Rings nearby. Off the mic. I'm spotted.
แซบแซบแซบ
หนีมาเจอกูเนี่ย
อีกตัวอีกตัว
Enemy down.
มึงแอบกันไปเนี่ย
Kill confirmed.
Enemy taken out.
มีอีกมีอีกมีอีก
45 seconds, rings just up ahead.
ไอ้เหี้ยใครห
โอ้โหไอสัตว์
ยิบกระสุนไป
อยู่ตรงไหนวะ
นี่นี่นี่
นั่นไง
Reloading. That was the last of them.
มัน วะ
Another squad bites the dust.
เออ
30 seconds, rings close.
New kill leader appointed.
New kill leader.
ขอ
Watch your six.
เนี่ยแม่งมันจริงว่ะอย่างงี้
ขอฮิวโดนหน่อยครับ
แม่งเล้า
Deploying health drone. Rings around the corner, 10 left.
Recharging my shields.
เราใจสุดๆ
Warning. In progress.
เออเวลาเข้าต้องเข้าอย่างนี้แหละเนาะ
Rings moving.
เออ ต้องเข้าพร้อมกัน
เอื้อ shield cell หมดเดี๋ยวดูก่อนนี่วะ
นี่เอาไป
ขอสองอันพอ
Shield cell here.
ดิปส์
Need to recharge my shields.
จริงๆ Alternator มันก็ดีนะเนี่ย
Care package.
ผมใช้แล้วยิงไม่ โดนเลย
You hear that? There's a care package coming down.
เหมือนมีคน นั้นวะ
Hostile over there.
ใช่ปะ
เหมือนจะ
ยืนรุดอยู่อ่ะเมื่อกี้เห็น ยืนนิ่ง
เฮ้ยเฮ้ย
ๆนี่คน
Hostile spotted.
ตามปะตามไปปะหรือให้กูเปิดบาร์ปะ
เดี๋ยวก่อน เปิดวาร์ปอ๋อมึงเล่นเลทอ่ะ
เดี๋ยว หาที่
เออ
หาตัวก่อน
ดีๆต้อง ให้มีที่
เฮ้ยนั่นไงมันยืนมันเอาไอ้นี่อยู่เว้ยเดี๋ยวกูเปิดให้
Punching a tunnel.
ไม่ต้องเปิดแล้วยิงเลย
มันเข้ามาในนี้ละมันเข้ามาในบ้านละ
Portal's ready.
มีเพื่อนมาอีกมีเพื่อนมัน
Reloading.
They spotted me. I'm taking shots.
ลง สอง
Tango down.
เขาวาร์ปไปไหน
อีกตัวอีกตัว
ตาม ไหนวะ มันเข้าวาร์ปมาไม่ใช่เหรอ
Reloading.
วาร์ปของหมูอ่ะ
นี่ไง
เออมันไปไหนแล้ววะ
ตายตายแล้ว โอ้ยหนีก่อน
Give my shields a recharge.
ตัวยิง นี่ นี่
มันวิ่งมาปะ
ไม่มันยิงอยู่บนเนิน
Oscar Mike,
อุ้ยไอสัตว์เข้าวาร์ปตัวเอง
spotted.
มีสองตัวมีสองตัว มีตรงนี้ตัวอ๋อตัวนี้ขาด เนี่ย
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
Taken out.
กระสุนน้อยว่ะ
Throwing thermite grenade.
อ้าววาร์ปหาย โอเค
Kill leader eliminated.
มันหนีไปแล้วหนีไปนู่นแล้ว
Spotted.
รูทก่อน ต่ออะไรกู ไม่มีเลย
ตอนนี้ขออะไรก็ได้ที่เป็นกระสุน <laughs> เยอะสุดอะ
มีกระสุนไล่อยู่นะ เฮ้ย
เฮ้ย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 
โอ
Let's explore this way.
้
หลบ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 
Spotted.
อยู่บนเนินบนเนิน
Up in the chimney.
นี่เราก็ลืมนะเรายิง
Here's your birthday present.
Optics here. Sniper. Makes your platform more versatile.
มาแล้วเอ้ยมาแล้ว
Spotted. Double timing it. Smoke out.
ไปไป
Oscar Mike. I'm spotted.
มันเอาไม่เลิกว่ะ
<laughs>
เนี่ยเราก็ต้องวิ่งก่อน
Giving him the chimney.
วิ่งก่อน วิ่งหน้าตั้งหาที่ตั้งหลัก
หาที่กำบัง
มีบ้านนี้แล้วกัน
Let's go this way.
ไปไป
ใช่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 
อุ้ยติดต้นไม้ ไอ้นี่ก็จะกด L1 อยู่เรื่อยคิดว่าตัวเองเป็นไอ้นี่
ยังไม่มีกระสุน
Need to recharge my shield.
เฮ้ย
Put left target over there.
เกาะขาวเกาะขาวเอาวะ
บ้านข้างๆมีด้วยพี่บ้านนี้
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
Round 2. Beginning ring countdown.
มาผมไปบ้านข้างๆก่อนนะบ้านไกลก่อนนะ
Good. We're inside.
บ้านนี้
นั่นแหละมันอยู่หลังบ้านนั่นน่ะ
Enemy in sight.
อี
อุ้ยหมวก
โอเค โอ้ยมันจะตายแล้วเราตา ตามพี่
Down to target. Reloading.
เติมเลือดก่อน
ล่วงไปหนึ่ง
Recharging my shield.
นี่เอาจริงนี่ อู้ยมีตัวมีตัวมีตัวหลังยิง
I'm spotted.
อุ้ยที่ล่วงมันจะตายแล้วเนี่ย
เอ้ยอยู่ไหนวะ
มันจะตายแล้วจะตายแล้ว
อยู่นี่อยู่นี่ขึ้นชั้นสองขึ้นชั้นสอง
เอาให้ได้เอาให้ได้หมู
ไม่ได้ก็กลับมาเติมเลือดก่อนเอ้ย เออมันน่าจะได้เปรียบอยู่นะ
ชุบก่อน
เดี๋ยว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 
ได้เปรียบโอ้โหแม่งชาร์จก่อนแล้ว
อยู่ไหนวะ
ไปชุบก่อนก็ได้นะ
เออมาชุบก่อนเลย
ไปไม่ทันละขึ้นมาชั้น สองแล้ว
Let's relocate here.
มาแล้วมาแล้ว
เฮ้ยมันไล่หลังมา มันไล่หลังมา เมื่อกี้เห็นมันยิงมา
ชุบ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 
มันหนีไปแล้ววะ
ชุบชุบชุบ
เฮ้ยงั้นชุบก่อนชุบก่อน
มันโดนคนอื่นฆ่าแล้ว
มันไอ้นี่ไม่ทันเดี๋ยวกูชุบเองมึงเฮ้ยกูชุบ
Fast
เอง
We got this.
แล้วอะไรกูกดไปแล้วกูกดไปแล้ว
ไอ้เหี้ยคุ้มกันไง
Thanks for having my back.
เออ
Using a med kit. 1 sec.
เชี่ยเฮมล็อกโอ้โห
Recharging my shields.
Giving my shield to recharge.
Patching myself up a bit.
สวรรค์
Heads down. Airstrike danger close.
เออ
อ๋อมันวิ่งไปใช้อันติไอ้ควย
อยู่ล่าง อยู่ล่างอยู่ล่าง
Heads up.
พี่ใช้อันตีนะ
Dropping the pain.
พี่ใช้อันตีนะระวังระวัง
เออ
มันโดดไปบ้านนี้ละ
Enemy spotted.
ใครมีกระสุนเฮฟวี่แบ่งสักหนึ่งกักไหม
ไม่มีเลยว่ะ
ไม่มีสักคักเลย
In progress.
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเชี่ยนอกบ้านหลังบ้านแม่ง
Mike,
มีเชี่ย
I'm spotted.
Say one, we're all in.
ต้องไปทางนู้นแล้วว่ะ
Give me a sec. Recharging shield.
ป่ะ
ไม่มีชิวเซลเว้ย
ให้กูเปิดวาร์ปไหม
ก็ดีนะ
ไม่ต้องเปิดแล้วไอ้ก่อน ตันเราให้เปิด
โอ้ยโดดโดด
Care package. Care package coming in.
ไปนี่ก่อน
เฮ้ยซ้ายซ้าย
นะ
Popping the chimney.
ซ้ายหลังซ้ายหลังมาได้ยินเสียง หันหลังหันหลังไปยิงหันหลังไปยิง
ไปเข้ากันก่อน
เฮ้ยเสียว ดูหลังไว้ไม่มีวิ่งมา
ไม่มีไม่มี
ไม่มีวิ่ง มี แม่งวิ่งอยู่
เมื่อกี้เหมือนเห็นนะเหมือน
ไม่เห็น
แม่งวิ่งอยู่ข้างๆเลย
เห็นแบบแบบ
เราไม่เห็นนะ
Round 3.
ระวังระวังระวัง
งั้นไปก่อนดี กว่าตรงนี้เดี๋ยวมัน
Beginning ring countdown.
ไปก่อนไปก่อนไปก่อน
ทางตัน
ไปก่อนไปก่อน
ขึ้นไปข้างบนกัน
Good work. We're inside the next ring.
เฮียนี่มันเกมหนีนี่หว่า
ว่ามันเฮ้ยโดนแล้วโดนแล้ว โอ้ยโดนแล้วโดนแล้วนี่ไงนี่ไงนี่ไง ไอ้เหี้ยเอากูเละเลย
ไกลไกล ไกลไกล
ไม่มีเกาะแล้ววะเกาะหมด
ไอสัตว์กระสุนหมด
มีไลท์ข้างในบ้าน
ไม่ต้องเฮฟวี่
ไปไป
อืมไปต่อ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 
ถ้าไม่มีก็วิ่งต่อ วิ่งต่อ
ไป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 
ตาม tower เลยแล้วกัน
ลง จำไหนวะจำเนี่ย
นี่
Having smoke.
ไอ้เหี้ยไปด้วยสัตว์ไม่ทันแล้ว
ไปนู่นเลย
Let's go this way.
ยังไม่มีคนเปิด อ้าว
เหมือนแบบ
มีปะวะ ยังมีของอยู่
เฮ้ยแม่งชุบว่ะ โอ้โหไม่มีที่ชาร์จกอเลยวะคิวเซล คืออย่าง
กระสุนไลท์
Light ammo here.
หมูกระสุนเฮฟ วี่
Heavy ammo here.
โอ้ขอบคุณครับ
Taking a knee. Patching up.
มีตัวบินมา
เหี้ยแล้วกู
ไหน
Reloading.
เรียบร้อย
Whole squad taken out. I like what I see.
อ้าวมาคนเดียวอ่ะ
เออตลาดประสาทดี
See.
เหี้ยชิวเซลขอแล้วขอ
Give my shields a recharge.
เรื่องไม่มีไม่ได้เหมือนกัน
We're all
เอามามาเอาพี่ไป
Looks like a care package is coming in.
ผมครับ
Big things in that. Just giving my shields a recharge.
อ๋อแม่งจะมาชุบแน่เลยอ่ะมันพุ่งมาตรงเนี้ย
หนีตายมา
ไปต่อไหม
อืม
เอ๊ะ เราต้องไปไหนปะวะ
มีกระสุนไลท์นะ
Light ammo here.
เหี้ยอยู่ได้ไงเนี่ย
เรียก
Here's your birthday present.
มันไม่น่าจะอยู่ได้แล้วเนี่ยเรา <laughs> ผ่านอะไรมาเยอะ
นี่ สายวิ่ง เอ้ย
แม่ตกใจ
ยังมีคนบวกด้วยมีคนบวกระวัง
เฮ้ย
Countdown.
หมงหมูเหรอ
โอ้โหโอ้โห
หมงหมูเหรอ
โอ้ย ไอ้เหี้ยระเบิด3ลูก
Respawn beacon set. Contact with target.
ล่วงหนึ่งล่วงหนึ่ง
Smoke out. Down to target.
เดี๋ยวผมช่วยหมู
ไม่อะไรผมผ่านไปอยู่
ไปช่วยตัวเองก่อน
ได้ชักว่าวก่อน
Reloading. Popping smoke.
ลวกตัวหนึ่งลวกตัวหนึ่ง เหลือตัวเดียวตัวเดียวละเหลือตัว
Give me a sec.
เดียวละ
Recharging shields.
เหลือมากรอตัวเดียว
ชุบอยู่ปะ
น่าจะชุบ
Need to recharge
มาแล้วมาแล้วมาแล้วยัง
เอามาแล้ว
อยู่ตรงผมอยู่ตรงผม
Reloading.
เออสุดยอด
Hold tight. Got your back. <laughs>
7 คิวแล้ว
เรารอดแล้ว
Now. Like what I see.
รีบรีบรูแล้วเข้าวง
Thank you now. Rings nearby, 1 minute till close.
เฮีย ขอเติมเกาะตอนนี้
ไอ้เหี้ยไม่มีเหมือนกันเพื่อ
ชิบหายแล้ว
นี่กระสุนเฮฟวี่
เกาะไม่มี ว่ะ
Patching myself up. Ring's not too far. 45 left.
เอานี่ไป
โอเค ขอบคุณครับ
Just giving my shields a recharge.
Give me a sec.
ไป เข้าวง
Recharging shields.
Patching myself up a bit.
ผิงอย่าลืมฮิวนะ
วงตรงไหนวะ
มึงฮิวก่อนเลือดมึงน่ะ
Taking a med kit. 1 sec.
โอเคกูยิวอยู่เนี่ย กระสุนเอาไปยัง
เอาไปแล้ว ตอนนี้กระสุนพอละ
ไปไปไปเข้าวง วงไปไงวะเนี่ย ต้องขึ้นเหรอ ไปไป
10 seconds. Ring's just ahead.
ถูกทางวะเนี่ย
ระวังด้วยนะ
เนี่ยวงนี้ละ โอเค save
Progress.
รอตรงนี้ก่อน
Ring's coming in.
เนี่ยเราก็บวกมาหลายปีนะทำไมเราไม่มีก่อนเรือเลยวะ
<laughs>
เออแบบเราแร่
มันหา มันหายาก คือน่าจะอยู่ได้อีกตีเดียวอะ
ไม่ได้
<laughs> ตอนเนี้ย
<laughs>
จริงแค่
ตอนนี้คือมี syringe หนึ่งอัน
คือแม่งหมดแล้วอะ
มี syringe หนึ่งอันแล้วก็
เหลือ medkit
shield cell ไม่มี
medkit หนึ่งอันอะหมดแล้ว
กูมีไซรีสามอัน
ไอ้เหี้ย med kit มีหนึ่งอัน
Round 5.
ทวน shield cell 000
medkit หนึ่งอัน
Countdown.
เออเหมือนกัน
จริง
<laughs> ชิบหายแล้ว
Only two other squads left.
สามแล้ววะ
เฮ้ยเดี๋ยวย่องย่องดู
เนี่ยเรารอมันบวกอย่างเดียว
รออยู่แถวนี้ก่อนดีกว่า
เฮ้ยวงมันใกล้ๆเองวิ่งอย่างเดียว
นิดเดียวเอง
หรือเราจะไปเข้า
รอตรงนี้
นิดเดียว
วงก่อนเปล่า
เรารอตรงนี้แหละ
เฮ้ย
ไปจอง
อยู่นี้ดีกว่า
จองที่ก่อนนะ
ตรงนี้แหละเราเดี๋ยวค่อยวิ่งอยู่ใกล้
โอเคโอเค
เหลืออีกสาม squad เดี๋ยวตอนที่มันตีกันอะ
1 minute. Rings nearby.
มีอันตีอยู่นะ ปาเข้าไปแจม
มี ulti ด้วยนะ มีตัววิ่งมาทางซ้าย เนี่ยเสียงเท้าปัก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 มัน ซอยมาเลยเนี่ย
เตรียมนะเตรียมนะ
45 seconds. Ring ain't far.
มาชัวร์
Fire. Reloading. Fire. Tango down.
เยสหมดวะ
เฮ้ยรูดรูดรูด
เฮีย
Only one squad left.
เหี้ย
Less than 30 seconds.
เฮ้ย
เยี่ยชีแบตเตอรี่เอาแบ่งกันไป
Rings nearby.
ได้ป่ะได้ป่ะ
ได้ได้ได้ ส่งกระสุนมา
Give my shields a recharge.
เฮ้ย
มีใครใช้เฮฟวี่ป่ะ
มีตัววิ่งมามีตัววิ่งมา
10 seconds. Ring's just ahead.
มีป่ะ
มีเมื่อกี้มีเสียงวิ่งวิ่งอ่ะตึบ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 อ่ะ
หมูเปิดไอ้นี่ได้นี่หว่า
It's on.
ได้
Ring's moving.
ผมวาร์ปไปนะ
หมูเออ
Punching a tunnel.
Frag out.
เฮ้ยเปิดเปิดเปิด
มีอยู่ทางซ้ายทางซ้าย
เปิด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 
I set the portal.
เปิดไอ้เหี้ย
ตัวเดียว
ไม่จะตายแล้ว
Heads up.
พี่ปาอันตีไปพี่
Dropping the pain.
Firing.
ปาอันตีไป ระวังระวังระวัง
They spotted me. I'm taking shots. Reloading.
ตัวเดียวเหรอ
ตัวเดียวเลย
ก็เดี๋ยวอันตีหมดก็เข้าไปบวก
เฮ้ยไอ้เหี้ย
Heads up. Not all of us are in the ring.
เรียกรอผม โอเคเข้าเลย เดี๋ยวผมเข้าก่อนนะ
เย็ดโคตร เฮ้ยสุดยอด
ฮ่าฮ่าอันนี้ฮ่า
รอดไปเลยก่อน
เหี้ย damage
You are the Apex Champions.
100
ไอ้เหี้ยใช้ตาที่ตกเครื่องบินมาเนี่ยตาเดียว
ตลก ตลกดี
สุดยอดสุดยอด
เหี้ย
พี่เอ็กเซฟไปเปล่า